ไป วันนี้อาจารย์ไปไลฟ์ด้วยค่ะ ดีใจกับอาจารย์นะคะทำไปเถอะเพราะว่า อาจารย์เบียร์เขาขายของก็จริงนะขายของอะไร เขาส่วนหนึ่งนะจากรายได้อะเขาแบ่งมาทำสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรมไปทำสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำอะไรอ่ะ ทำห้องนงห้องน้ำอะไรใดๆนะถ้าวันนี้ใครไปอุดหนุนเขาช่วยเขาคุณก็เหมือนว่าคุณก็มีส่วนได้ทำบุญกับเขาด้วย เพราะว่าถ้าเงินนั้นจากการที่ เขาขายน้ำพริกเขาอะไรเขาเอามาทำห้องน้ำอะไรเนี่ยห้องน้ำอ่ะดีมากเลยนะใครทำบุญทำห้องนงห้องน้ำให้คนได้ขับถ่ายปลดทุกข์เนี่ย ได้บุญนะได้บุญเยอะนะ ทำสถานหรือทำสถานที่ปฏิบัติธรรมทำอะไรอย่างเงี้ยให้คนได้มาแบบ คุยธรรมะการปรึกษาปัญหาธรรมดีมาก ดีมาก ชื่นชมดีมาก อันนี้พูดจากใจเลย นะเพราะว่าก็เห็นที่เขาทำไงเห็นที่เขาทำ นะลงทุนแบบเอาห้องตัวเองออกทุบห้องตัวเองเพื่อขยายพื้นที่ให้คนได้แบบว่าได้ไปปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนใครใช้บ้านตัวเองในการทำ ดิฉันยังไม่ใจใจกว้างเท่าอาจารย์เบียร์เลย ดิฉันยังไม่ใจกว้างเท่าอาจารย์เบียร์เลย บอกตรงๆเออหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะทานแล้วจะกรอบอร่อยเหมือนทอดใหม่ๆไหมไม่มันมันไม่กรอบค่ะปลานี่มันไม่กรอบนะคะมันจะนุ่มมันเป็นเนื้อปลาทอดเนื้อปลาสดมันไม่กรอบนะคะมันไม่ใช่ปลาแห้ง ไม่กรอบค่ะมันจะนุ่ม นุ่มอร่อยแล้วเนื้อแน่นนะเหมือนเรากินปลาสดอะค่ะ เหมือนคุณพี่ทานปลาสดอะค่ะ เนื้อมันจะนุ่มแน่นรสชาติดีมากหอม รสชาติ รสชาติหอมค่ะ ไปแล้วสี่ชิ้นด้วยนะคะเป็นปลาอินทรีสี่ชิ้นเวฟได้นะคะแต่เวลาว่าอุ่นอุ่นเวฟเนี่ยให้อุ่นแค่หนึ่งนาทีถึงสองนาทีพอเพราะว่าปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ปลาแล้วนะคะเนื้อเยอะมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณพี่ฉันหิวอะไรเนี่ยขอบคุณนะคะ เออฉันหิวอะไรวะ อ่านภาษาว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ไหน
ฉันหิวอะไรเนี่ยฉันหิว
เออ ฉันหิว
เออเนี่ยฉันหิว
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไป
หิว
กดตะกร้าเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีเลยใจดีกดตะกร้านะคะ หนึ่งพันสามร้อย ท่านปลาตรงปกค่ะขอบคุณค่ะทำสดใหม่ทุกวันนะคะไม่ว่าปลาหรือทุเรียนก็คือทอดใหม่วันต่อวันเท่านั้นทอดใหม่อบใหม่วันต่อวันนะคะแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยฉะนั้นก็ ลูกค้าได้สินค้าดิฉันจะต้องเป็นของสดใหม่นะคะเท่านั้น ที่ตั้งใจทำเป็นของสดใหม่เท่านั้นและที่เราตั้งใจทำ นะคะเออ ไปวิธีการเก็บนะคะถ้าได้ไปถ้าสมมติว่าคุณได้ไปปุ๊บคุณแกะคุณอยากทานคุณก็แกะทานเลยได้เลยคุณไม่อยากคุณไม่อยากอุ่นไม่อยากเวฟหรือไม่มีไมโครเวฟไม่มีที่อุ่นอาหารปลาสามารถทานได้ทันทีเพราะว่ามันสุกแล้วนะคะแต่ถ้าใครอยากให้มันแบบว่ามีความร้อนหน่อยปลาอุ่นอีกนิดนึงสักนิดนึงเนื้อมันจะฟูนะคะคุณก็จะได้ทานปลาที่อร่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงคุณก็เสียเวลาเวฟหรือคุณก็อุ่นใส่หม้อไร้น้ำมันก็ได้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะทานไม่หมดเก็บใส่กล่องเก็บอาหารได้อยู่ในอุณหภูมิบ้านปกติได้ หนึ่งถึงสอง วันถ้าใส่ตู้เย็นถ้าใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาอยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยช่องฟิตอยู่ได้เป็นเดือนปลาเสียยากมากนะคะและเวลาจะทานคุณค่อยมาอุ่นเอาใช้วิธีการอุ่นได้ทุกอย่างเลยแบบที่เราทานอาหารได้หมดเลย ใช้วิธีการอุ่นได้ทุกอย่างเลยแบบที่เรา อยากทานอาหารทำได้หมดเลยค่ะสี่ชิ้นแล้วขอบคุณนะคะสี่ชิ้นแล้วขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้านะคะสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะแม่ขอบคุณค่ะ เก็บไม่มีเก็บปลายทางเลยค่ะเพราะว่าเป็นของสดตั้งใจทำเพื่อส่งให้คุณลูกค้าที่ต้องการและอยากทานจริงๆฉะนั้นเปิดปลายทางไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดปลายทางปุ๊บแล้วของตีกลับปั๊บ
ของเสียเลย
สินค้าที่ขายจะขายไม่ได้ทันทีเลยปลาเนี่ยดิฉันจะต้องแบบว่าเอาไปแจกให้คนอื่นทานทันทีเลยเพราะว่ามันจะมันจะไม่สามารถส่งให้ลูกค้าท่านใหม่ได้เพราะว่ามันจะไม่สด เราต้องการ เราต้องการของสดใหม่ และตั้งใจทำเพื่อให้ลูกค้าได้ทานจริงๆฉะนั้นรบกวนขอคนที่สะดวกพร้อมและอยากทานจริงๆก่อนนะคะแต่ถ้าวันหน้าถ้าได้ทำสินค้าตัวอื่นที่มันอยู่ได้นานๆและเปิดปลายทางแล้วของตีกลับของไม่เสียเราแกะออกมาขายต่อได้จะทำนะคะปลายทางจะเปิดไม่ได้บอกว่าไม่เปิดหรอกแต่ว่ามันต้องคิดดีๆปัญหาเยอะมาก เรื่องระบบปลายทางปัญหาเยอะมากเลย จริงๆไม่อยากแบบ ไม่อยากเรามาไม่อยากมานั่งเกาหัว <laughs> ไม่อยากมานั่งเกาหัว นี่เลยคุณแพรรี่นักขายตัวจริงขอบคุณค่ะไม่เน้นยอดค่ะดิฉันแบบว่าไม่เน้นยอดดิฉันเน้นสม่ำเสมอ ดิฉันเน้นสม่ำเสมอขายสม่ำเสมอ ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาอันนี้คือแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ต้องตั้งไว้สอนตัวเองนะคะไม่ได้สอนคนอื่นอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอาศัยความสม่ำเสมอทำงานให้ทำทุกวันสม่ำเสมอมากบ้างน้อยบ้างเก็บเกี่ยวไป วันนี้สมมติวันนี้ได้ไม่ถึงร้อยออเดอร์ห้าสิบออเดอร์หกสิบออเดอร์ดีทั้งนั้นดีหมด เพราะมันคือเงินมันคือเงินมันคืองาน
ถูก
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวของอร่อยมันจะขายตัวมันเอง ของอร่อยมันจะขายตัวมันเองนะคะ ดิฉันรู้ได้ยังไงดิฉันรู้ได้จากจำนวนของคนที่กลับมาซื้อซ้ำเยอะมาก คนกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากซื้อปลาดิฉันเนี่ยนะคะ เออคนขยันไม่มีวันอดตายใช่ค่ะอย่างมากก็แค่อดนอน
เอะ
<laughs> ไม่อดตายจริงๆแต่อดนอนค่ะพี่ไม่ไหวจริงๆ ไป อดนอนค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ขอบคุณค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีขอหนึ่งบ้านนะคะขอบพระคุณค่ะขอหนึ่งบ้านตอนนี้เลยค่ะ ขอหนึ่งบ้านตอนนี้เลยค่ะ ขอหนึ่งบ้านตอนนี้เลยขอบพระคุณนะคะถ้าใครจะกดขอบพระคุณนะคะขอหนึ่งบ้านตอนนี้ให้หนูหน่อย ไป อยากกินมากไว้กลับไทยเออไปไปไป กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จพร้อมทาน กดแล้วจ้าขอบคุณค่ะกดได้เลยค่ะอินทรีแดดเดียว พร้อมรับประทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้า นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ท่านกดได้เลย อร่อยจ้าชิ้นใหญ่ขอบคุณค่ะ อร่อยชิ้นใหญ่นะจ๊ะ อร่อยชิ้นใหญ่
อันที่ฟอร์ดสั่งไปอ่ะฟอร์ดยังไม่ได้กินเลยปาล์มกินแล้วฟอร์ดให้ปาล์มกินแล้ว
เออกินเลยเดี๋ยวมันเสีย
ใช่
อร่อยจริงสั่งมาสามแพ็คแล้วนะคะในสองอาทิตย์เห็นไหมล่ะเนี่ยสั่งมาสามแพ็คแล้วภายในสองอาทิตย์ถ้าไม่รู้จะทานอะไรนะคะสั่งปลาดิฉันไปใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย
โอ้ เออ
ป้ายป้ายเดี๋ยวให้ดูนะคะว่ายอดจากคนที่คนสั่งซ้ำนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เอามันดูได้ด้วยเหรอ
กดตะกร้านะคะได้ได้มันจะขึ้นไงยอดจำหน่ายทั้งหมดเท่าไหร่คนสั่ง คนซื้อซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แป๊บหนึ่งนะคะ อืม TikTok Shop